ที่จอดรถตลาดไนท์ปักธงชัยครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมารีวิวที่จอดรถตลาดไนท์ปักธงชัยครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามให้ดาครับ มี เอฟ ซี ถามมา ว่า มาตลาดไนแล้วไม่มีที่จอดรถครับ และที่นั่งกินเนี่ยอยู่ตรงไหนครับเรา ด้านหน้าถนนเดิมครับสามศูนย์สี่เก่านะครับ ก็จอดรถได้นะครับ ถ้ามีที่ว่างครับ ข้างๆไปรษณีย์หรือร้านทองอัมพรนะครับ ก็จอดได้นะครับ แถวๆนั้นครับ หรือตรงขับกันก็ได้ครับ ที่นั่งกินก็ตรงเดินกว้างๆนะครับ นั่งกินได้เลยครับ เป็นลานนะครับ สถานที่จอดรถจะอยู่ด้านหลังครับ ตลาดไนนะครับ กว้างขวางมากครับ จอดได้อย่างน้อยก็ห้าสิบหกสิบคันนะครับ ด้านหลังนะครับ มอไซค์ไม่ต้องพูดถึงครับ ได้อยู่แล้วครับ ผมไปเดินดูที่จอดรถรถยนต์ครับ เห็นเขาขยายไปอีกครับเนี่ย ตรงด้านหลังแหละครับ จอดเพิ่มได้หลายคันครับ พี่น้องบ้านเอง ถ้ามาตลาดไน ที่ว่าไม่มีรถจอดนะครับ มีครับด้านหลังด้วยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีครับ อ้าว ถ้าเกิดมันจอดเต็มแล้วออกไปทางไหนเรา ออกไปทางนู้นก็ได้ครับ ออกไปทางโรงเรียนประชาก็ได้ครับ ออกไปด้านหลังก็ได้ครับ มันออกได้หลายทางครับ มาตลาดไนท์ปักธงชัยครับ ตลาดยามเย็นครับ ที่เดียวครับ จบเบ็ดเสร็จทุกอย่างครับ ของกินมากมายเตอะเตินครับ พี่น้องบ้านเองเลิกงานมาก็แวะซื้อก่อนครับ ก่อนเข้าบ้านครับ หรือจะนั่งกินที่ที่ผมว่านะครับ ตรงลานก็ได้ครับ